วันนี้มีนายพระมาเทียววิทิพัฒน์นะคะผมว่าคู่พระมาเรียนนะคะพอดีคู่ว่าหายตาต้องแสดงภาพศิลปะนะคะคู่พระมาเทียวโมเดลมาเทียวและพระมาเรียนนะคะแต่ว่าเจ้าของเขาให้ศิลปินเขาให้ถ่ายวิดีโอได้นะคะคู่บอกว่ามีหน่อยไม่ชู้ถูกสามารถถ่ายได้นุ่น่อยก็ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งโดยร่วมเดี๋ยวมีหน่อยจะไปฟังเขาอธิบายก็เดี๋ยวจะมีคำตอบในโรงเรียนมือนเดียนจะตอบเขาบ่ายนะคะก็ให้เบิ้งเป็นคร่าวๆนะคะ

Vart ska man gå, och vart ska man vända sig? Det är bra ja. att ha till barn som de kan förstå, som kan berätta dem. Om vi berättar så här, de kan inte läsa, förstå, an, bara men det? Det är bara ett abstrakt, ett abstrakt mönster. Det, det är bara som en, en komposition, som ett, ett mönster som du har i mönster för din tavla. ni använder så mycket ord, abstrakt komposition. Det här ska vi förklara moran. Förstår du? Där du! Vet du vad stod Jag tror att du pratar inte arabiska. Du kanske inte läser? Kan <laughs> du läsa arabiska? Jag läser. Dilar kanske? Jaris. Jaris det, Kalle. Jag läser. Jag är en reklam för snabbhet och sen vatten. Kan du läsa det röda där? Kan du läsa arabiska? Dilar, kan du läsa arabiska?

กสิบตร์มาเก็ตว่าสิแล้วจะบริหารภาษาลาเหรออะไอไทยแลนด์โอโซเฮโามาดูครูครูพยังไนยคู่กังร่างไทยคู่ต่อมไปรามห้องน่นอนอรปูปู ู้ไทยผู้่องถางข้อแน่นอนเลยกระดานเรา,เาจะทายไว้นะครับเป็นขอสอบแน่มืออืออ่นมาพิพิธภัณธ์นะครับเดียวออไทยแลนด์ส์กันแดนเ e ์อาราบิสกเนี่ยแดนได้ยกทูระโฟนไทยแลนด์แะช้างอีเลฟัน t อีเลฟัน เน <ste> <pee> <Wagner> ่ช้างไทยแลนด์โอเด่ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเน่ดมท่ออัลลาดคอมมาโซติตเแ้เฮดมหอยอีกัมแม็กซี่ 来来来